น้องใหม่จากค่ายทาซาว่ารุ่น TAZ750 มีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้าง ไปชมกันครับผม สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับร้านรถไถน้อยพัศกรอุดรธานีนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ สินค้าเกี่ยวกับรถพรวนดินนะครับ เป็น ยี่ห้อนะครับทาซาว่าจากค่ายทาซาว่ารุ่น TAZ750 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าในรถพรวนดินหนึ่งคันนี้นะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ชุดพรวนนะครับ ชุดพรวน ตัวนี้นะครับเราก็จะติดชุดพรวนมาด้วยนะครับ เป็นชุดพรวนดิน ซึ่งใบสุดท้ายก็สามารถถอดออกได้สำหรับใส่ร่องแคบนะครับ แต่นะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการจะพรวนดิน หรือว่าไม่ต้องการความลึกของดินนะครับ แค่ต้องการดายหญ้าตามพื้นที่ในบริเวณบ้านนะครับ ผมก็เราจะมีชุดนี่เลยครับผมเป็นชุดดายหญ้าติดไปให้ด้วยนะครับ ติดไปให้ด้วยนะครับ แต่สำหรับลูกค้านะครับที่พรวนดินเสร็จแล้วที่ต้องการใช้ในร่องมันนะครับร่องมันร่องอ้อย หรือว่าสวนผักแปลงผักต้องการจะขึ้นแปลงนะครับ เราก็มีนี่เลยนะครับ เป็นชุดสาดดินนะครับให้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการยกล่องกรีดล่องนะครับ ก็จะมีหัวหมูแหวกล่องแถมไปให้ด้วยนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดนี้มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ชุดนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ 26,500 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 26,500 บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 093-359-0908 นะ สุดท้ายนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับทาง ช่องนะครับร้านรถไถน้อยพัศกรอุดรธานีของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันว่าเราจะนำอะไรมาเสนอนะครับ ให้กับลูกค้าครับผม